แล้วสิ่งที่คุณพูดมาคุณก็ผิดหมดไงแล้วเสร็จปุ๊บแล้วคุณจะมาจะคนจะ call out ดารามาเตือนคุณหรือใครออกมาเตือนคุณเนี่ยคุณก็จะไม่ฟังอีก แล้วคุณก็จะเจ๊งเหมือนเดิมอีก อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
ครับ ครับ
ท่าน มันอันนี้มันประชาธิปไตยแล้วอะตอนนั้นสมัยผมเนี่ยโอเค
อืมอืม
ท่านเป็นเผด็จการนั่นก็ทำแต่ท่านอย่าติดนิสัยเผด็จการสิ
อืม
ท่านต้องกลับมาดูความเป็นจริงแล้วว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแล้ว ภาวะก็เปลี่ยนแล้ว คนเขาเดือดร้อนจริง มีคนตายจริง ขนาดคนตายตามถนนท่านยังบอกว่าจัดฉากใครไปจัดฉาก
อืม อืมอืม
แล้วคุณเก็บศพไม่รู้ว่ากี่ศพกี่ศพที่เก็บไป
อืม
มันจะจัดฉากได้ไง คือฟังมั่งอ่ะฟังพี่โทนี่บ้างผมพูดตรงนะ
อืม อืมอืม
คือแกหลักคิดแกดีนะผมคือจริงๆผมปกติไม่ได้มาต้องมาชมแกนะคนก็รู้ คือคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็ต้องรู้ว่าคุณทักษิณเก่ง
อืม
ใช่ไหมเอาความตรงๆ
อ่ะอย่างน้อยเขายังชมเขายังมี
ใช่ไหมถึงชอบไม่ชอบก็รู้ว่า
คือเขายังชมในเรื่องอ่ะเรื่องนี้อ่ะใช่
ฉลาดเก่งทำได้ใช่ไหมถูกไหม ในประเด็นผมที่ผมไม่ได้แกกลับไม่กลับนี่อีกเรื่องนะ
อืม
แต่หลักคิดแกเนี่ยเป็นคนที่ควรจะต้องฟังแล้วก็หาทางดูที่ว่าเขาพูดมาควรทำไหมคือตอนนี้คุณเละจนคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเถียงใครแล้วคุณจะไม่ควรจะมา
ครับ
ใช่
ด่าใครแล้วคุณจะไม่ควรมีสิทธิ์จะมาห้ามเขาขอเอาแล้วคุณทำเละ
ครับ
แล้วคุณจะมาบอกว่าเขา fake news ได้ไง
อืม
คุณพูดอะไรออกมาเขาก็พูดถูกหมดคุณทำเละหมดอ่ะคุณจะบอกว่า fake news ได้ไง
อืม
รอบนี้ต้องพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งคุณชูวัฒน์เปิดประเด็นได้ดี
ครับ อืม
คือไอ้เรื่องการคุมสื่อรอบนี้
ครับ
ยังไงคุณพิชัยมองยังไง
ผมว่าอย่างเงี้ยฮะคือที่ผมให้ดูเนี่ยให้รู้ว่าคุณผมก็ call out คนแรกๆเลยแล้วคุณก็จับผมไปแบบ10 กว่าหนแล้วสิ่งที่คุณพูดมาคุณก็ผิดหมดไงแล้วเสร็จปุ๊บแล้วคุณจะมาจะคนจะ call out ดารามาเตือนคุณหรือใครออกมาเตือนคุณเนี่ยคุณก็จะไม่ฟังอีกแล้วคุณก็จะเจ๊งเหมือนเดิมอีกอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
ครับ ครับ
ท่าน มันอันนี้มันประชาธิปไตยแล้วอะตอนนั้นสมัยผมเนี่ยโอเคท่านเป็นเผด็จการนั่นก็ทำแต่ท่านอย่าติดนิสัยเผด็จการสิ
อืมอืม อืม
ท่านต้องกลับมาดูความเป็นจริงแล้วว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วภาวะก็เปลี่ยนแล้วคนเขาเดือดร้อนจริงมีคนตายจริงขนาดคนตายตามถนนท่านยังบอกว่าจัดฉากใครไปจัดฉาก
อืม อืมอืม
แล้วคุณเก็บศพไม่รู้ว่ากี่ศพกี่ศพที่เก็บไป
อืม
มันจะจัดฉากได้ไง
คือเวลาดารานักแสดงซึ่งไม่ได้เป็นนักการเมืองเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการไล่นายกด้วยเนี่ยมันน่าจะสายเกินไปแล้วที่มายับยั้งด้วยการ
ครับ ใช่
คุมสื่อใช่ไหม
ใช่ผม
มันไม่ใช่แค่สื่อไล่อะ
ครับผมว่ามันตลกเกินไปผมว่ามันในภาวะอย่างนี้นะผมว่ารัฐสื่อเองก็ต้องต่อสู้นะผมว่ามันคุณจะไปปล่อยยังไงมันไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยไว้โดนปิดนี่กี่หน
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมฮะพูดความจริงอะไรไม่ได้เลยผมเนี่ยพูดแล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันพังแม้พังแกก็หาว่าสมัยก่อนไม่ได้โต
ครับ
ถ้าแกไม่ทราบนะปี55เนี่ยเราโต 7.2% เลยนะ
7.2โอเค
7.2% ปี55ทั้งมีทั้งจำนำข้าวมีทั้งรถคันแรกอะไรก็ตามเนี่ยนะค่าแรง300เนี่ยพร้อมกันตอนนั้นนะเศรษฐกิจมันโต 7.2 รัฐบาลนี้ไม่เคยเห็นเลข5ยังไม่เคยเห็นเลย
ตอนนี้1กว่าแต่ว่าอันนี้อาจจะเพราะโควิดด้วย
ใช่ โอ้ ผมเชื่อว่าโอกาสติดลบสูง เพราะที่เขาบอกว่า1กว่าเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยคุณจะเปิดได้เมื่อไหร่
อืม
ผมคิดว่า3เดือน KKP บอกว่า ยังต่ำ3เดือน
ล็อกดาวน์เนี่ยโอ้
ฮะผมว่า 3เดือนเนี่ยไม่รู้จะเปิดได้ไหมเพราะว่าอะไรวัคซีนคุณไม่มีคุณยังไม่แยกออกเลยแล้วตัวเลขมันขึ้นตลอดอ่ะ
อืมอืม
คุณจะเปิดได้ไงอ่ะ
อืม
อืม
กว่าคุณจะฉีดได้ครบคุณจะเปิดได้แต่เมื่อคุณฉีดวัคซีนได้ครบถูกไหม
ครับ
ครับ
แล้ววัคซีนคุณยังไม่มีเนี่ยคุณจะไปฉีดซีโนแวคธรรมดาตลอดเวลามันก็ไม่ work อ่ะ
อืม
Herd immunity ก็ไม่เกิดปริมาณก็ไม่ได้
ใช่
5-60% หรือ 70% อ่ะเอาแค่ 5-60% อ่ะ
อืม
ใช่ไหมคุณจะเปิด
เศรษฐกิจมันก็กลับมาไม่ได้
คุณก็ยังยากแล้วคุณจะเปิดยังไงอ่ะ
มันก็จะหนืดอย่างนี้ไปจนถึงอย่างน้อยปีหน้า
ฮะ
ใช่แล้วมันจะเจ๊งขนาดไหนอ่ะผมยังเชื่อว่าติดลบนะถ้าถามผมเนี่ย
อ่า ครับ ที่เขาอ้างอิงตัวเลข 0.9% ตอนที่เขาวิจารณ์รอบนั้นเนี่ยมันปี 57เหรอ
ปี57เนี่ยคืออย่างนี้เอาย้อนกลับไปหน่อยปี55เนี่ยเราโต 7.2 นะปี56เนี่ยมันจะโตได้ประมาณ 4% แต่ว่ามีประท้วงไง
ใช่
ใช่ไหม คุณสุเทพประท้วงไตรมาสสุดท้ายติดลบอ่ะ
กระทบการลงทุน
ชัตดาวน์กทม
ใช่ไหมแล้วพอ shutdown มันก็ shutdown มาต่อมาปี 57 แล้วคุณปฏิวัตินะคุณก็เหลือแค่
แล้วก็มีล้มเลือกตั้ง
0.9 แล้วแกก็บอก
อืม
0.9 คือคุณทำตัวเองอ่ะ 0.9 คุณไม่ใช่
เขาไม่โทษสุเทพเขาไปโทษรัฐบาลยิ่งลักษณ์
เขาโทษรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ถูกก็หาว่าทำได้ 0.9 ผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่แกไม่เข้าใจไง
อืม ฮะ
อืม
แล้วแกก็จะฟังคนนู้นคนนี้โอ้ยดีแล้วทุกอย่างไปด้วยดีไอ้พวกรอบข้างแกก็บอกว่าดีดีแกก็เขาเชื่อว่าดีเพราะแกไม่มีความรู้ทางเศรษฐกิจไง
ฮะ
อืม
ถ้าเป็นหัวหน้าทีมไม่รู้นี่มันก็ไปไม่ได้
คุณพิชัยครับคือเราไล่รัฐบาลไม่ได้สถานการณ์โควิดก็ไม่ดีวัคซีนก็ไม่มาอะไรคือสถานการณ์ที่เราจะเจอที่ใน3
ครับ
เดือนข้างหน้า
อืม
ผมมันเละทุกอย่างเลยนะผม ที่ผมกั้นร้องไห้ไม่อยู่เพราะผมเห็นภาพไงว่ามันไม่มันเห็นทุกอย่างมันจะเละแบบ
อืม
จะตายก็เพิ่มจะเจ็บก็เพิ่มเศรษฐกิจก็จะเละคนก็จะตายเศรษฐกิจคือตอนนี้คนเลือกระหว่างจะตายด้วยโควิดหรือจะอดตาย
อืม
อืมอืม
มันเป็นงั้นจริงนะแล้วมันไม่รู้จะฟื้นยังไงเพราะว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถคุณไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
อืม
คุณทำได้ทีละอย่างผมบอกเลยต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันคือฟังมั่งอ่ะฟังพี่โทนี่บ้างผมพูดตรงนะ
อืม อืมอืม
คือแกหลักคิดแกดีนะผมคือจริงๆผมปกติไม่ได้มาต้องมาชมแกนะคนก็รู้คือคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็ต้องรู้ว่าคุณทักษิณเก่ง
อืม
ใช่ไหมเอาความตรงๆใช่ไหมถึงชอบไม่ชอบก็รู้ว่า
อย่างน้อยเขายังชมเขายังมี คือเขายังชมในเรื่อง
ฉลาดเก่งทำได้ ใช่ไหมถูกไหม
เรื่องนี้
ในประเด็นผมที่ผมไม่ได้แกกลับไม่กลับนี่อีกเรื่องนะ
อืม
แต่หลักคิดแกเนี่ยเป็นคนที่ควรจะต้องฟังแล้วก็หาทางดูที่ว่าเขาพูดมาควรทำไหมคือตอนนี้คุณเละจนคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเถียงใครแล้วคุณจะ
ครับ
อ่าใช่
ไม่ควรจะมาด่าใครแล้วคุณจะไม่ควรมีสิทธิ์จะมาห้ามเขาขอเอาแล้วคุณทำเละ
ครับ
แล้วคุณจะมาบอกว่าเขา fake news ได้ไง
อืม
คุณพูดอะไรออกมาเขาก็พูดถูกหมดคุณทำเละหมดอ่ะคุณจะบอกว่า fake news ได้ไง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
คุณพิชัยโพสต์ในโซเชียลของตนเองใน Facebook เรื่อง
ครับ
Fake News บอกว่าแบบนี้เรียกว่า Fake News ไหม วัคซีนจะมีล้นจะฉีดครบก่อนสิ้นปีไทยจะเป็นศูนย์กลางวัคซีนของภูมิภาค จะมีวัคซีน150 ล้านโดสเข้ามาอันนี้คือปีหน้านะ
ครับ
ยังฝันหวานอยู่วัคซีนที่ใช้เนี่ยมีคุณภาพที่ดีล็อกดาวน์เพียง14 วัน นะฮะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปได้ดีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปได้ดีจนตอนนี้นะฮะ
เจ๊งแล้ว <laughs> ปิดแล้ว
คือ
ห้ามคนไทยเข้าแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีนัก ท่องเที่ยวจากบราซิลมาเสริมนิดนึง
ห้ามคนไทยเข้าแล้ว
อ๋อครับผม
นะฮะซึ่งไม่ผมพร้อมไปนะ
ตอนนี้ ตอนนี้คำสั่งล่าสุดเดินทางระหว่างเกาะก็ห้ามแล้วนะฮะ
แต่ว่า ระหว่างเกาะขึ้นเรือเนี่ยฮะ
ห้ามแล้วฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยืนยันว่าเปิดประเทศได้120 วัน เปิดประเทศอาจจะได้นะแต่ไม่แน่ใจว่ามีใครมาไงคืออันนี้มันคนละโจทย์กันนะเปิดเฉยๆมันเปิดได้
ครับ ก็เปิดล็อกดาวน์ให้ได้ก่อน120
เปิดน่านฟ้า
วันผมว่า
ไม่แต่ว่า
เปิดล็อกดาวน์ยังเปิดไม่ได้120 วันคุณจะเปิดประเทศไง
สมเด็จฮุนเซนเพิ่งล็อกดาวน์จังหวัดที่ติดชายแดนไทยฮะ ล็อกดาวน์จังหวัดติดชายแดนไทย14วันแล้วครับ
อ๋อเขากลัวจาก
8 จังหวัด
เขากลัวระบาดจากไทยแล้ว
ตอนนี้ไทยโดนประเทศอื่นล็อกดาวน์อยู่ครับ
ไอ้
เขาปิดเราอยู่
150 โดสนี่แกพูดตอนนี้แกพูดนี่คือหมายถึงปีนี้นั่นก็ไม่ได้พูดถึงปีนู้นนะ
เออ
แต่ว่าสถาบันวัคซีนแห่งชาติกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเล็ง100 กว่าล้านโดสอันนั้นคือแผนปีหน้าใช่ไหมแต่อันนี้คือ
ครับไม่ใช่ อันนี้คือ
อ๋อ
คุณประยุทธ์พูดเองเลยพลเอกประยุทธ์พูดเองเลย
อ๋อเคยนั่นไว้อ๋อ
พูดกลางที่เลยว่าเราจะมี150ถึง 200 ล้านโดสมา
ในตุลา 100 ล้านโดสในตุลาจะฉีด
ใช
ไม่แต่ว่าปกติแล้วถามท้ายตอนท้ายหนึ่งอะปกติแล้วเนี่ยถ้างานไม่สำคัญเนี่ยงานทั่วไปเนี่ย
่ ครับ
นายกเนี่ย delegate ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำได้เนี่ยทุกเรื่องอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
แต่ว่าเรื่องวัคซีนสังเกตดูผู้นำประเทศอื่นเนี่ย
ครับ
เขาทั้งคุยเองดีลเองและประกาศเองหมด
ใช่ครับ ครับมันต้องทำอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมคือระดับนายกญี่ปุ่นหรือไม่รู้สิประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ครับ ครับ ใช่
whatever คือ
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่ต้องทำเองเพราะมันเรื่องใหญ่สุด
ใช่ ถูก มันเป็น priority ไงคุณถ้าคุณจัดอันดับไม่ถูกเนี่ยคุณไม่มีทางบริหารประเทศนี้ได้แล้วหลักคิดคุณอย่างเงี้ยประชาชนตอนนี้มันหนักเกินกว่าที่จะแก้ได้แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ย คุณต้องรู้ตัวว่าคุณไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วตัวเลขมันวิ่งไปเรื่อยแล้ว
ใช่มันคือทั้งเศรษฐกิจก็พังไอ้ทั้งติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมวัคซีนก็ไม่มาแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วคุณก็ไม่มีความรู้แล้วคุณก็ทำไปเรื่อยไปเรื่อยความเชื่อมั่นคุณก็ไม่มีคนประชาชนก็ไม่เชื่อต่างประเทศก็ไม่เชื่อแล้วคุณจะเดินต่อไปได้ไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าคุณเห็นแก่ประโยชน์ประเทศคุณต้องเลิกแล้ว